สวัสดีครับเพื่อนๆ สำหรับเคสนี้เรามาดูรถ Honda CRV ที่ยังคงต้องมีการปรับตั้งระยะห่างของวาล์วกันอยู่นะครับ
มาดู วาล์วของไอเสียนะครับ หลวม อีกตัวหนึ่ง หลวมเหมือนกันนะครับ สเปคเขาแปดกับสิบนะครับ ไอ ดี แปด ไอเสียสิบ อ่าโอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ระยะห่างของเขาตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่กันนะครับ กับรถที่ระยะ สามแสน โลนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่น กิโลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าระยะห่างของเขาตอนนี้เกินไปอยู่ที่เท่าไหร่
ใจเย็นๆทีละอย่างพี่ก็โอ้
อันนี้ยังหลวมอยู่นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งสาม ใบนี้ ศูนย์จุดหนึ่งสาม เช็ดหน่อย เช็ดหน่อย เดี๋ยวลอง ศูนย์จุดหนึ่งห้า ดูนะครับ โอ้ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ยังเข้าได้อยู่เลยนะครับ ว้าย ตายแล้ว ศูนย์จุดหนึ่งแปด ยังเข้าได้อยู่เลยครับ อ่า อันนี้พอดีนะครับ มาดูกัน ศูนย์จุดสองห้า ครับ นะครับ ศูนย์จุดสองห้า มิลลิเมตรนะครับ ส่วนของวาล์วไอเสียก็เกินไปค่อนข้างที่เยอะนะครับ เกินไป จุดหนึ่งห้า เลยนะครับ จากระยะนะครับที่ standard อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ตอนนี้กลายเป็น ศูนย์จุดสองห้า ไปเลยนะครับ ก็แนะนำให้ควรตรวจเช็คระยะห่างของวาล์วด้วยนะครับ มาดูกันต่อนะครับ ในส่วนของ ไอ ดี นะครับ สเปค ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับ ตอนนี้นะครับที่เขาห่างไปนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ อืม อันนี้พอดีนะครับ ใบนี้ เห็นใช่ไหมเมื่อกี้ถ่ายเห็นใช่ไหม อ่า ตอนนี้นะครับ ใบอยู่ที่ ศูนย์จุดสองแปด นะครับ เกินไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เกินไป จุดสองศูนย์ มิลลิเมตรนะครับ ก็แนะนำให้เช็คระยะห่างของวาล์วตามระยะ maintenance นะครับ ขอบคุณครับ